ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูแบรนด์ยอดนิยมในระดับโลกอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่นิยมใช้ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุม หรือว่าในอาคารฮอลล์ต่างๆนะครับ เป็น แบรนด์ที่ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่นิยมมากนะครับ Bose นะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับซีรีส์ Power Share X ตัวนี้นะครับ พี เอส เอ็กซ์ อ่า สี่พันแปดร้อยสี่ ตัวนี้นะครับ เป็น Power สี่ Channel นะครับ สี่ Channel Bose นี่เขามีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลกเลยนะครับเกี่ยวกับ ระบบเครื่องเสียงที่ใช้ โดยเฉพาะใน กิจกรรม ห้องประชุมในอาคารในสถานที่สถานที่แบบปิดนะครับ เป็นที่นิยมมากๆเลย หรือว่า เราจะเห็นได้ว่าบ้านใครที่ใช้ เครื่องเสียงยี่ห้อนี้ก็ถือว่ามีระดับมากๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ สี่ สี่พันแปดเนี่ย เป็น เป็นกำลังขับที่เป็นกำลังขับรวมแบบบิดนะครับ เป็น power สี่ channel นะครับ ขนาด หนึ่ง ยู นะครับ ขนาด หนึ่ง ยู ระบบต่อด้านหลังเป็นระบบ ดิจิตอลสมัยใหม่หมดเลยนะครับ เป็นระบบดิจิตอล แล้วก็มีโปรแกรมนะครับ มีโปรแกรมสำหรับ process นะครับสำหรับควบคุมการทำงานนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ในการออกแบบการทำงานต่างๆ ในการติดตั้งนะครับ อย่างทีนี้อ่าเนี่ยอย่างโปรแกรมนี้นะครับ Power Share Design Tool นะครับนะครับเขาจะมีโปรแกรมให้มากับ ในการซื้อนะครับ ส่วน เรามาดูรายละเอียดกำลังวัตต์ของเขานะครับ จริงๆแล้วเขามีออกมาทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ แต่รุ่นที่เรา น่าสนใจนะครับ ราคาก็แสนกว่าๆนะครับ คือ ตัวนี้นะครับ สี่พันแปดร้อย วัตต์นะครับ กำลังขับเต็มๆนะครับที่ channel ละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์ม สี่ถึงแปด โอห์มนะครับ ส่วน สี่ถึงสอง โอห์ม ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์คูณ สี่ channel นะครับ ผมคิดว่าเป็น เป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ อยู่ในระดับนะครับ อยู่ในระดับสูงนะครับ ระดับที่ เอ่อแสน แสนต้นๆนี่ก็เป็นที่เอ่อนิยมลงทุนกันนะครับสำหรับร้านที่ เอ่อ มีระดับ พอสมควรนะครับ เราจะสังเกตเห็นเอ่อเวลาเราเข้าไป ในสถานที่เอ๊ะทำไมเสียงเขาดีจังนะครับ อันนั้นคือ ในระดับร้านที่ลงทุนหลักล้านเขาก็ เครื่องเสียงก็อยู่ในระดับ นี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดู วิดีโอนะครับวิดีโอประชาสัมพันธ์นะครับ ของทาง Bose เขาเองนะครับทาง Bose เขาเองนะครับเห็นไหมครับระบบการติดตั้งนะครับในอาคารส่วนมากก็ จะใช้ระบบ ห้าจุดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ระบบ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่ง power สี่ channel เนี่ยมันจะเหมาะสมมากแล้วก็มีความสำเร็จ ในตัวตัวเดียว นะครับ อันนี้เป็นภาพด้านหลังของเขานะครับ เป็นวิดีโอของ Bose เลยนะครับของ Bose Professional นะครับ นี่คือ ด้านหลังนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบการจัดการนะครับเขาจะมีซอฟต์แวร์มาให้นะครับในการตั้งค่าต่างๆในการจัดการลำโพง เจ้า Power Amp ตัวนี้นะครับมันจะ มี ดี เอส พี ในตัวนะครับ ดี เอส พี ในตัว นะครับสามารถมีระบบการควบคุมการจัดการลำโพงในตัวนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆของเขานะครับ Power Share X Series นะครับทั้งหมด สามตัวนะครับที่ออกมานะครับในเมืองไทยก็ เห็นหลายๆค่ายก็ กำลังจะนำเข้ามาจำหน่ายนะครับหรือว่าอาจจะสั่งซื้อได้นะครับ ไม่ว่าเป็นค่ายใหญ่ๆนะครับเป็นค่ายใหญ่ๆเป็นห้างแล้วก็ลองเข้าไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Space หรือ ดี ดี Shop อะไรประมาณนี้ เอ ที ก็น่าจะมี นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเสียงในระดับโลกนะครับที่เรานำมา พูดจานะครับพูดคุยเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เป็น เป็นแนวทางเป็นแนวคิดแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจในการทำงานเครื่องเสียงต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe